เปิดตำนานงูยักษ์แห่งถ้ำเมืองกาญ สัตว์ในตำนานในช่วงสงครามโลก เรื่องนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จริงหรือไม่นั้น ตัดสินใจกันดูเอาเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และเกิดขึ้นที่กาญจนบุรี โดยมีคำบอกเล่าว่างูตัวนี้ มีขนาดใหญ่มาก มันใหญ่ซะจนสามารถกินคนทีละ 2-3 คนได้อย่างสบาย ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ลองฟังกันดูครับ ก่อนจะเริ่มเรื่อง ผมมีเรื่องที่ค้างคาใจมาก เพราะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับสัตว์ยักษ์กินคน เกิดขึ้นในปีเดียวกันถึง3เรื่อง 1. โศกนาฏกรรมจากจระเข้ครั้งใหญ่ที่สุดของโลก 2. เหตุการณ์ฉลามจู่โจมครั้งร้ายแรงที่สุด และ 3. งูยักษ์แห่งเมืองกาญ ทำไมเหตุการณ์เหล่านี้ จึงเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันได้ เรื่องราวเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปีพุทธศักราช 2485 เป็นช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง และไทยเอง ก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน ในตอนนั้นไทยถูกญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก โดยมีเป้าหมายใช้ไทยเป็นฐานกำลัง นำทัพเดินทางไปโจมตีกองทัพอังกฤษ และทหารอเมริกันที่อยู่ในประเทศพม่า เพื่อให้การเดินทางสะดวกมากขึ้น พวกเขาจึงต้องมีการสร้างทางรถไฟ และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว เพื่อให้รถวิ่งผ่านไปผ่านมา สามารถลำเลียงอาวุธได้สะดวก เชลยศึกชาวตะวันตกจำนวนมาก ที่กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นจับมา จึงต้องมาใช้แรงงานในการสร้างทางรถไฟ ในจังหวัดกาญจนบุรี แต่กว่าจะสร้างสะพานได้สำเร็จนั้น ต้องสังเวยชีวิตของเชลยศึกสงครามไปหลายหมื่นคน แถมยังเกิดโรคระบาดไข้มาลาเรีย ที่ฆ่าชีวิตเชลยศึก ที่สร้างทางรถไฟไปเป็นจำนวนมหาศาล เพราะในสมัยก่อน พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีส่วนใหญ่เป็นป่ารกทึบที่ชุกชุมไปด้วยยุงป่ามาก จนมีคำกล่าวเปรียบเปรยถึงผู้ที่เสียชีวิตจากการสร้างทางรถไฟ ที่แสนจะยากลำบากสายนี้ว่า หนึ่งไม้หมอนรถไฟแทนหนึ่งชีวิตที่เสีย นอกจากภัยจากโรคระบาดที่มากับยุงแล้ว ป่ารกทึบ ก็ยังเป็นที่อาศัยของสัตว์ป่านักล่าอีกมากมาย พวกมันออกล่ามนุษย์เอากลับไปกิน มีการตั้งฐานเพื่อเป็นที่พักของทหารญี่ปุ่น ที่ถูกส่งเข้ามาคุมเชลย จึงต้องมีการจัดชุดเวรยามตามมาตรฐานของกองทัพ เพื่อดูแลความสงบ และป้องกันเชลยศึกหลบหนี กองทัพญี่ปุ่นได้จัดชุดลาดตระเวนรอบๆฐานทัพเป็นจำนวน15นาย เข้าเวรสลับผลัดเปลี่ยนกันเป็นกะ จนวันหนึ่ง เรื่องราวที่ต้องสร้างความกลัวให้กับทหารญี่ปุ่นก็เกิดขึ้น ตั้งแต่วันแรกที่มีการตั้งฐานทัพ ทหารญี่ปุ่นที่ถูกส่งออกไปลาดตระเวน มักจะหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย วันละคนสองคน มันสร้างความวิตกให้กับผู้บังคับบัญชา เขาจึงได้เพิ่มกำลังทหารเข้าไปอีก จากที่เคยเดินลาดตระเวนจุดละคน กลายเป็น 2-3 คน แต่ถึงทำแบบนี้ก็ไร้ผล เพราะทหารก็ยังหายไปเหมือนเดิม ผู้บังคับบัญชาจึงส่งทหารแกะรอยเพื่อหาสิ่งผิดปกติ ได้ออกลาดตระเวนไปรอบๆพื้นที่ ที่ตั้งค่ายเป็นรัศมีประมาณ 5 กิโลเมตร จนกระทั่งได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง พวกเขาจึงส่งทหารเข้าไปสำรวจ ระหว่างที่ส่งทหารเข้าไป ฝั่งที่เฝ้าอยู่ภายนอก ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น 1-2 ครั้ง จึงทำให้คิดว่ามีการต่อสู้กับฝ่ายศัตรู จึงได้ส่งทหารอีกกลุ่มเข้าไปเสริม ไม่นานนัก หลังจากที่ได้ส่งกำลังเสริมไป ทหารที่อยู่ปากถ้ำต้องวิ่งกระเจิง เมื่อได้ยินเสียงของทหารที่ถูกส่งลงไป ตะโกนด้วยความตกใจว่า สัตว์ประหลาด พร้อมกับวิ่งพรวดออกมาเพื่อเอาชีวิตรอด สิ่งที่เขาได้เจอมานั้น มันคืองูขนาดใหญ่ มันใหญ่มาก พวกเขาไม่เคยพบเจออะไรที่มันใหญ่โตขนาดนี้มาก่อน หัวหน้าจึงได้สั่งให้จัดการกับเจ้าเพชฌฆาตยักษ์นั้นอย่างเด็ดขาด ด้วยวิธีการเอาระเบิดยัดเข้าไปในถ้ำนั้น เพื่อทำการปลิดชีพเจ้างูยักษ์ ระเบิดจำนวนมาก ถูกลำเลียงมาเพื่อใช้ระเบิดถ้ำปริศนา ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของงูยักษ์ จากนั้นจึงได้จุดชนวน พอสิ้นเสียงระเบิด เหล่าทหารก็วิ่งเข้าไปสำรวจถ้ำ สิ่งที่พวกเขาพบเห็นคือร่างของงูเหลือมขนาดใหญ่ยักษ์ มีความยาวหลายสิบเมตร กว้างพอๆกับตู้กับข้าวที่อยู่ในกองทัพ แถมปากของมันก็ใหญ่มาก พอที่สามารถจะเขมือบคนในคำคำเดียวได้ มากถึง3คนก็ได้ ถึงเจ้างูยักษ์ตัวนี้จะมีร่างกายที่ใหญ่มหึมาขนาดไหน แต่ร่างของมันถึงกับขาดวิ่นเป็นท่อนๆ เมื่อต้องพบเจอกับแรงระเบิดจำนวนมหาศาลที่กองทัพใช้ แต่ไม่ได้ทำให้งูยักษ์ตายได้ มันพยายามเลื้อยหนีออกจากถ้ำ แต่พวกทหารก็ไม่ได้เปิดโอกาส เพราะพวกเขากระหน่ำยิงใส่ จนปลอกกระสุนหล่นเกลื่อนกลาดเต็มพื้น ก่อนที่มันจะขาดใจตายอยู่ตรงนั้น และนี่ก็เป็นการจบชีวิตของงูยักษ์แห่งเมืองกาญจนบุรี